สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบหก มุมสำคัญในตอนที่สามนะครับ สิบหก มุมสำคัญบนจานจักรราศีนะครับ <coughs> มีวิธีการแบ่งมุมออกมากันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งมุมออกมาทั้ง สิบหก มุมให้กับทุกท่านดูนะครับ จานจักรราศีอันนี้นี้หมุนมาชี้ที่ตำแหน่งราศีเมษนะครับ ตำแหน่งราศีเมษมีสัญลักษณ์ของราศีเมษเป็นจุดตั้งต้นนะครับ ราศีเมษคือราศีที่หนึ่ง พฤกษ์สอง เมถุนสาม กรกฎสี่ สิงห์ห้า กันหก ตุลเจ็ด พิจิกแปด ธนูเก้า มังกรสิบ กุมสิบเอ็ด มีนสิบ สิบสองนะครับ ผมสมมุติผมจะสมมุติตัวอย่างดวงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ดวงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็คือ เซ็ต Index นะครับ มีตำแหน่งอาทิตย์ชีวิตกำเนิด อยู่ในราศีพฤกษ์ เก้า องศา เจ็ด ลิบดานะครับ จุดตั้งต้นราศีพฤกษ์อยู่ตรงนี้ครับ จุดตั้งต้นราศีพฤกษ์นับทวนเข็มนาฬิกามา เก้า องศา เจ็ด ลิบดา เขียนตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิด ตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของดวงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ในราศีพฤกษ์ทวนเข็มนาฬิกามา เก้า ช่องก็คือ เก้า องศานะครับ เจ็ด ลิบดานี้ก็ประมาณไว้อยู่ในช่วงของช่องที่ เก้า ถึง สิบ นะครับ จานจักรราศีอันนี้นี้มีไว้เพื่อประมาณในการเขียนดวงดาวแล้วก็ดูภาพของดวงดาวในเบื้องต้นนะครับ การคำนวณที่ละเอียดในเรื่องขององศาลิบดา เราจะมาคำนวณกันทีหลังนะครับ ตำแหน่งดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ในราศีพฤกษ์ เก้า องศา เจ็ด ลิบดานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงตรงตรงด้านนี้นะครับ เก้า องศา ราศีพฤกษ์ เจ็ด ลิบดา เก้า องศา ราศีพฤกษ์ เจ็ด ลิบดานะครับ เมื่อเราเขียนดวงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยลงไปบนกระดานจานจากราศีแล้ว เราก็จะหมุนจุดชี้ดูดวงนะครับ ที่มีสัญลักษณ์ของดาวอาทิตย์ตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไปชี้ที่ดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิด เพื่อทำการดูดวงชะตานะครับ เมื่อเรามีตำแหน่งเรา เมื่อเราหมุนตำแหน่งดาว อาทิตย์บนจานจักรราศีนำมาชี้ที่ดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้ว จานจักรราศีตัวนี้เป็นรูปทรงกลมนะฮะมุมตัวนี้จะเป็นมุมศูนย์องศาเป็นมุมแรก เขาจะแบ่งจานจักรราศีออกมาครึ่งหนึ่งก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งออกมาเป็นอย่างนี้นะครับครึ่งหนึ่งปุ๊บ จานจักรราศีถูกแบ่งครึ่งจะเกิดมุมตรงข้ามคือหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จานจักรราศีถูกแบ่งครึ่งไปแล้วแบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเกิดมุมเก้าสิบองศานะครับ เกิดมุมเก้าสิบองศาฝั่งขวา เก้าสิบองศาฝั่งซ้าย ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับจานถูกแบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนแล้วครับ สี่ส่วนแล้วนะครับ สี่ส่วนนี้ก็ถูกแบ่งครึ่งอีกครับถูกแบ่งครึ่งตรงนี้เลยครับแบ่งครึ่งออกมา ทั้งสี่ส่วนถูกแบ่งครึ่งก็จะออกมาเป็นแปดส่วนก็จะเกิดมุม สี่สิบห้าองศาครับมุมสี่สิบห้าองศาในเรือนสอง อันนี้มุมสี่สิบห้าองศาในเรือนสองนะครับ อันนี้คือมุมสี่สิบห้าองศาในเรือนแปด เรือนสอง กับเรือนแปดตรงข้ามกันครับแต่เรือนแปดมีอิทธิพลเป็นพี่ของเรือนสองครับ แบ่งฝั่งนี้อีกนะครับก็จะเกิดมุมสี่สิบห้าองศา มุมสี่สิบห้าองศาเรือนชะตาที่ห้า มุมสี่สิบห้าองศาเรือนชะตาที่สิบเอ็ด เรือนสิบเอ็ดกับเรือนห้าตรงข้ามกันเรือนสิบเอ็ด จะมีอิทธิพลเป็นพี่ของเรือนชะตาที่ห้านะครับ จานจักรราศีถูกแบ่งออกมาแล้วเป็นแปดส่วนทั้งแปดส่วนถูกแบ่งครึ่งอีกนะครับสังเกตตรงนี้ฮะสี่สิบห้าองศา จากจุดศูนย์องศามาถึงเรือนชะตาที่สอง สี่สิบห้าองศาถูกแบ่งครึ่ง ก็จะเกิดมุมยี่สิบสององศาครึ่งนะครับมุมยี่สิบสององศาครึ่งนี้อยู่ในเรือนชะตาที่สาม ตรงนี้ก็จะถูกแบ่งครึ่งนะครับฝั่งฝั่งตรงข้ามถูกแบ่งครึ่ง ก็จะเกิดมุมยี่สิบสองครึ่งในเรือนชะตาที่เก้าเรือนเก้าตรงข้ามกับเรือนสามเรือนเก้ามีอิทธิพลเป็นพี่ของเรือนชะตาที่สามนะครับ ฝั่งนี้ก็ถูกแบ่งครึ่ง ถูกแบ่งครึ่ง เป็นเรือนชะตาที่สิบสอง กับฝั่งตรงข้ามก็เป็นเรือนชะตาที่หก เรือนชะตาที่สิบสอง มีอิทธิพลเป็นพี่ของเรือนชะตาที่หก เรือนหกกับเรือนสิบสองตรงข้ามกัน ฝั่งนี้แบ่งอีกครับ ฝั่งนี้จะถูกแบ่งออกมาแล้วก็จะเป็นเรือนชะตาที่สี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นเรือนชะตาที่สิบ เรือนสี่ ตรงข้ามกับเรือนสิบ เรือนสิบ มีอิทธิพลเป็นพี่ของเรือนชะตาที่สี่นะครับ ฝั่งนี้ถูกแบ่ง เรือนเจ็ด ฝั่งนี้เป็นเรือนหนึ่ง เรือนหนึ่ง ตรงข้ามกับเรือนเจ็ด เรือนเจ็ดมีอิทธิพลเป็นพี่ของเรือนหนึ่งนะครับ จานจักรราศีถูกแบ่งออกมาทั้งหมดแล้ว สิบหก ส่วนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบหก มุม หากเรา ไล่จากจุดดูดวงคือดูดาวอาทิตย์ชีวิตกำเนิดของ SET Index ตรงนี้นะครับ จากจุดที่ชี้ดูดวงของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET Index นะครับ ถ้าเรานับทวนเข็มนาฬิกามา ทุกๆ ยี่สิบสอง องศาครึ่งนะครับ ทุกๆ ยี่สิบสอง องศาครึ่ง ท่านจะเจอมุมหนึ่งครับที่สำคัญ ท่านลองดูนะครับ ได้ทวนเข็มนาฬิกามา ทุกๆ ยี่สิบสอง องศาครึ่ง ท่านจะเจอมุมสำคัญมุมหนึ่งนะครับ ไล่มามุมเรือนสี่ มุมเรือนห้า มุมเรือนหก มุมเก้าสิบ มุมเรือนเจ็ด มุมเรือนแปด มุมเรือนเก้า มุมหนึ่งร้อยแปดสิบ มุมเรือนสิบ มุมเรือนสิบเอ็ด มุมเรือนสิบสอง มุมเก้าสิบ มุมเรือนหนึ่ง มุมเรือนสอง มุมเรือนสาม แล้วก็กลับมาที่เดิมครับ คือมุมศูนย์องศา ทุกมุมจะมีระยะห่างกัน ยี่สิบสอง องศาครึ่งนะครับ มีความสำคัญกับดวงชะตานะครับ หากมีดาวดวงใดที่โคจรเข้ามาสู่ ระยะทำมุมหรือใกล้มุมจะเน้น ในเรื่องของมุม ในเรือนชะตานั้นๆ หรือว่ามุมในแกนนั้นๆนะครับ